ขยายผลต่อเนื่อง ทัพเรือภาคที่หนึ่งร่วมศรชลภาคหนึ่ง รวบอีกเก้าตังเกเวียดนามพร้อมเรือประมงห้าลำลุกล้ำน่านน้ำไทย จากการตรวจสอบเบื้องต้น ไม่พบความเชื่อมโยงที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สี่นาฬิกา จากการติดตามสถานการณ์การลักลอบเข้ามาทำการประมงของเรือประมงต่างชาติในพื้นที่อ่าวไทยตอนบน ร่วมกับการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกับเครือข่ายเรือประมงไทยในทะเลอย่างต่อเนื่อง นำไปสู่การวางแผนกวาดล้างเรือประมงต่างชาติที่ลักลอบเข้ามาทำการประมงในพื้นที่อ่าวไทยตอนบน ทัพเรือภาคที่หนึ่งบูรณาการร่วมศรชลภาคหนึ่งจัดเรือต่อสองเจ็ดหนึ่งและเรือต่อสองหกสี่ลาดตระเวนบริเวณพื้นที่อ่าวไทยตอนบน ที่ได้รับข้อมูลด้านการข่าว ปฏิบัติการค้นหาและพิสูจน์ทราบเรือประมงต้องสงสัยบริเวณดังกล่าว ผลการปฏิบัติ ตรวจพบกลุ่มเรือประมงสัญชาติเวียดนามจำนวนห้าลำ ในบริเวณตามพิกัดที่การข่าวแจ้งไว้และลูกเรือชาวเวียดนาม รวมทั้งหมดเก้านาย โดยทำการควบคุมเรือประมงเวียดนามทั้งห้าลำและลูกเรือเวียดนามทั้งเก้านายมาที่ท่าเทียบเรือกองบัญชาการกองเรือยุทธการกลางอ่าวอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีดำเนินการสอบสวนขยายผลและดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ทั้งนี้จากการสอบสวนและตรวจสอบเอกสารหลักฐานหลังการจับกุมในเบื้องต้น ไม่พบความเชื่อมโยงที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามพลเรือโทสุทธินันท์สมานลักษณ์ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคหนึ่งยังคงสั่งการให้มุ่งมั่นดูแลรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยสืบต่อไป
ต้องระวังหมึกแห้งปิวนะ
อ๋อมันคล้องไว้นั่นแหละ
ของมันลาก
ภาพข่าวกองกิจการพลเรือนทัพเรือภาคที่หนึ่ง